ก็วันนี้นะครับพบกับผมเหมือนเดิมเอกกี้เชฟกระทะดำนะครับทำกับข้าวง่ายๆสไตล์เชฟกระทะดำวันนี้ก็มาแบบเร่งด่วนเลยนะครับวันนี้ก็จะนำเสนอเมนูกระเพราเราชนะวัตถุดิบก็เหลือจากเมื่อวานนะครับหมึก กุ้งลวกสุกเรียบร้อยแล้วพักสะเด็ดน้ำไว้นะครับนี่ให้มันแห้งๆก่อน กระเทียมใส่เลยใส่หมดหัวเลย แล้วก็เอาก้านออก พริกวันนี้ก็แบบแซ่บๆเลยนะครับจะใส่แบบเผ็ดๆแบบอร่อยแน่นอน ใส่เลย ไม่พอใจก็ พริกแห้งปั่นละเอียดใส่ไปอีกเพิ่มความหอมนะครับความเผ็ดแซ่บแน่นอน เกลือนิดหน่อย ใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม ตั้งกระทะใส่น้ำมันน้ำมันร้อนแล้วก็พริกกระเทียม โหร้อนนะเหงื่อแตกเลย พริกกระเทียมเริ่มหอมอยู่แล้วก็ซอสหอย เสร็จผลที่ใส่เครื่องปรุงก่อนเพราะว่ากุ้งกับหมึกเราสุกอยู่แล้วนะครับ
Okay.
ซอสปรุงรส น้ำตาล น้ำปลา ซีอิ๊วขาว และไม้ตายของผมผงนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยจวดเข้าไป ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันนิดหน่อย เข้ากันนิดแล้วก็หมึก กุ้ง ปิดท้ายด้วยใบกะเพราใส่เยอะๆอร่อยดีอร่อยดี เสร็จแล้วเดี๋ยวจัดใส่จานแล้วถ่ายชมครับผมดูสิน่ากินมากเลยอ่ะ ตึ๊ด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 จึงอันนี้ก็ถ่ายในกระทะกันเลยนะครับผัดกะเพราเราชนะคือตัวพอรับประทานแล้วครับก็ที่มาคือหมึกกับกุ้งนี่สแกนเราชนะมานะครับเดี๋ยวตักใส่จาน พร้อมข้าวให้ดูอีกทีนะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาเมนูหน้าเป็นเมนูอะไรฝากติดตามที่แฟนเพจเอกกี้เชฟกระทะดำด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับยอดครับ บ้าบอ